ดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะ มาเจอกับคุณตานะคะ วันนี้นะคะ คุณตาขี่แม่มะลิออกกำลังกายนะคะ แม่มะลิกับคุณตามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตากับแม่มะลินะคะ ขี่ออกกำลังกายกันนะคะ ดูตากับแม่มะลินะคะ ขี่ออกกำลังกายนะคะ <laughs> แม่มะลินะคะ ตอนเช้าๆนะคะ เจอกับแม่มะลินะคะ คุณตาจะพาไปอาบน้ำนะคะ แม่พ่อจ๋า พาแม่มะลิไปอาบน้ำนะคะ ออกกำลังกายกันแต่เช้าๆเลยนะคะ ตอนนี้ตอนเช้าตรู่นะคะ ดูแม่มะลินะคะ นอนเกียกนะคะ นอนเกียกก็ดูสภาพนะคะ <laughs> ตาพาไปอาบน้ำแต่เช้าๆเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ แม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ ตอนนี้ก็เจอต้นวันนี้เราได้ต้นสับปะรดนะคะสิบวันนะคะ ก็เป็นหนึ่งหนนะคะ จะได้มาหนึ่งคันรถนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคะแนน ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเมตตานะคะ มาช่วยให้ได้ต้นสับปะรดนะคะ คะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามานะคะ พวกเราตายายนะคะ ได้ต้นสับปะรดมานะคะ กราบขอบพระคุณป้าหน่อยเมืองการ คุณแม่มนฤดี แล้วก็คุณแม่ดวงรัตน์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาพวกเราตายายนะคะ แล้วก็รวมทั้ง <coughs> แม่แนนที่ท่านอยู่เมืองนอกด้วยนะคะ <coughs> มาช่วยให้ยายนะคะ ให้ช้างนะคะ ได้ทานต้นสับปะรดนะคะ เดี๋ยวยายนะคะ จะพาไปดูคุณตาอาบน้ำนะคะ ให้กับแม่มะลิเรานะคะ <coughs> อาบน้ำให้แม่มะลินะคะ เดี๋ยวจะพาเอาส่วนแบ่งไปให้ด้วยนะคะ ยายจะขับรถนะคะ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะคะ ขับซาเล้งนะคะ ดูวิวสวยๆก่อนนะคะ พาไปดูตาอาบน้ำให้กับแม่มะลิเรานะคะ เป็นเจ้าตรูมานะคะ <laughs> อันดับแรกของพวกเราก็คืออาบน้ำให้ช้างนะคะ แล้วก็หา ผลไม้นะคะ ไม่ใช่ค่ะ หาต้นหญ้านะคะ ให้ช้างนะก็จะไปตัดหญ้านะคะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ตานะคะ จัดป้อนแม่มะลิเลยนะคะ เอาส่วนแบ่งให้แม่มะลิก่อนเลย ค่อยอาบน้ำนะคะ ให้แม่มะลิได้ทานเลยนะคะ มาแล้วนะคะ ตาแม่มะลิมาหายายแล้ว <laughs> สวัสดีทักทายแม่แม่ก่อน <laughs> สวัสดีตอนเช้าตรู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับแม่มะลินะคะ ส่วนแบ่งแม่มะลิเรานะคะ เมื่อคืนนี้นะคะไลฟ์สดนะคะ แม่พระทุกท่านเลยนะคะ ท่านเข้ามาเมตตานะคะ มาช่วยให้แม่มะลินะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ อาบน้ำตอนเช้าๆนะคะ เดี๋ยวให้ตาอาบน้ำให้นะคะ ตาจะอาบน้ำให้กับแม่มะลินะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะแม่มะลิได้ทานผลไม้หวานๆนะคะต้นยาอ่อนๆนะคะแล้วก็ต้นสับปะรดนะคะวันนี้โชคดีมากเลยนะคะพวกเราเจ็บสะสมคะแนนนะคะได้ต้นสับปะรดมาหนึ่งคันรถนะคะให้กับแม่มะลิแม่เจ้าคุณเรานะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านมากๆเลยนะคะขอให้บุญกุศลนะคะหนุนนำให้ครอบครัวของท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะแล้วก็น้องๆพี่ๆหลานๆที่ท่านเมตตานะคะท่านไม่ได้ออกนามนะคะเติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะแล้วก็ท่านที่ยายอ่านชื่อก็ไม่ออกนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะยายก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกท่านเมตตายายนะคะช่องเล็กๆของยายนะคะช่วยให้ช้างทั้งสองเชือกนะคะได้ทานผลไม้หวานๆนะคะต้นยาอ่อนๆต้นสับปะรดนะคะขอให้บุญกุศลนะคะที่ท่านได้ทำนะคะกับช้างของพวกเราทั้งสองเชือกนะคะหนุนนำให้ครอบครัวของท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะสาธุสาธุนะคะคิดสิ่งใดได้ดั่งใจปรารถนานะคะแม่พ่อจ๋า <coughs> ขอให้ทุกท่านนะคะพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้ร่ำรวยนะคะตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยนะคะสุขภาพกายแข็งแรงคุณพระคุ้มครองนะคะสาธุสาธุนะคะพวกเราตายายนะคะไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนะคะมีแต่คำอวยพรแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแม่พ่อจ๋ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆของพวกเราตายายด้วยนะคะพังแม่เจ้าคุณกับพังแม่มะลินะคะคนติดตามน้อยมากเลยนะคะฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ เมตตาช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะดูแม่มะลิทานผลไม้ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะตาก็จะอาบน้ำให้นะคะเดินมานะคะเดินมาจากที่นอนนะคะก็ไกลมากนะคะออกกำลังกายนะคะแม่พ่อจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกๆคะแนนทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือช่องเล็กๆของพวกเราแต่ยายนะคะเป็นคะแนนที่ท่านเมตตาช่วยเหลือพวกเรานะคะพอได้กินได้อยู่รอดทั้งช้างทั้งคนเลยนะคะแม่พ่อจ๋าเป็นพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะท่านทำกิจการใดๆก็ขอให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองนะคะสาธุสาธุนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้ากราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านเจริญแล้วก็รุ่งเรืองนะคะโชคลาภก้อนโตๆสุขภาพกายแข็งแรงคุณพระคุ้มครองนะคะสาธุสาธุจ้าสวัสดีค่ะ